ตอนเกิดอะไรขึ้น โอซาก้ากลายเป็นเมืองหลวงซะแล้วโกรง
อธิบายนิดนะครับ โปสเตอร์นักรบหนุ่มหล่อทั้งหลายที่พวกไอจังมองอยู่นี้คือหนังที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะครับ
เฮ้ยหนังประวัติศาสตร์คราวนี้เต็มไปด้วยหนุ่มหล่อทั้งนั้นเลย
นี่ไอจัง
อะไรเหรอ
แถวเนี้ยมันมีร้านทาโกยากิกับร้านโอโคโนมิยากิเยอะขนาดนี้เลยเหรอโกรง
เอ๊ะ เอ้ยจริงด้วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแปลกจริงๆเลย
ไอจังทำไมพูดเหน่อ
เอ๊ะ ทำไมฉันถึงพูดเน่อล่ะเนี่ย
อ้ำแม่อร่อยเลย
กันจังแย่แล้วแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นล่ะวิ่งเต้นมาแบบนี้
หากันจังก็พูดเน่อเหรอ
พูดอะไรของเธอเนี่ยฉันพูดมาตั้งนานแล้วนะ
ทุกท่านครับการประชุมทั่วประเทศจะจัดขึ้นที่ปราสาทโอซาก้าที่เมืองหลวงของพวกเราครับ
เมืองหลวงของเราคือโตเกียวนะต้องจัดประชุมที่รัฐสภาสิ
เข้าใจดีแต่ว่าทำไมตู้มันขยับได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
ตู้เสื้อผ้า
มีตู้เสื้อผ้าวางอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย เปิดออกมาแล้วว้ายโอ้มีคนโผล่ออกมาด้วยอะไรกันล่ะเนี่ยอะไรกัน
คุณก็คือนักรบหนุ่มหล่อในหนังประวัติศาสตร์นั้นใช่ไหม ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ข้าน้อยมีนามว่านาโอเอะคาเนซุกุคณะขอรับ
ดีใจ
เขาอธิบายนี้นะครับ นาโอเอะคาเนซุกุนั้นก็คือนักรบที่มีชื่อเสียงในยุคสงครามของญี่ปุ่นและตอนนี้มีหนังประวัติศาสตร์ของเขาฉายอยู่
แม่นึกว่าทวิภพมาเกิด
ทำไมคุณถึงเดินทางจากอดีตมาที่นี่ล่ะคะ
เรื่องมัน มีอยู่ว่าระหว่างที่กำลังเกิดสงครามในโอซาก้าก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนามว่าโดรมโบได้เข้าเป็นพวกกับฝ่ายโทโยโทมิขอรับ ตอนนี้โทคุกาวะกำลังจะพ่ายแพ้
แย่แล้วเจะพวกโดรัมโบต้องไปเปลี่ยนประวัติศาสตร์แน่ๆเรื่องที่มีทาโกยากิกับโอโคโนมิยากิเต็มไปหมดเพราะเป็นอย่างนั้นแน่เลย
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่จริงไหม
ไม่ดี200%เลย
อุ๊ยแย่แล้ว
ขอร้องนะขอรับ กรุณาช่วยข้าหน่อยด้วยเถอะ
เข้าใจแล้วค่ะไปกันเถอะกันจัง
ไม่รู้ไม่เห็น
จะได้ไปดูปราสาทโอซาก้าของจริงด้วยนะ
แรงร่างแบบเดินเนอร์ ใช่ แบบเนินเนอร์
ยัตกราฟออกปฏิบัติการได้โกรง
ไปแล้วนะ ไปแล้ว พร้อมแล้ว
ว่าแต่ท่านนาโอเอะรู้ได้ไงว่าตรงนั้นมีอุโมงค์ข้ามเวลาด้วยล่ะครับ
ท่านโอดะโนบุนางะบอกนะขอรับ
อ๋อครับ
แล้วทำไมโอดะโนบุนางะถึงรู้ล่ะ
อีกอย่างเรื่องที่ซ่อนของโดคุโรริงที่หากันนะ
ฮ่าท่านนาโอเอะก็รู้เรื่องนี้เหรอครับ
จากข้อมูลของนินจาสายสืบ ทราบมาว่าแหวนอยู่ที่แท่นสีทองในห้องโถงของปราสาทโอซาก้านะขอรับ
อ๋อแม่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากนะครับท่านนาโอเอะ
รีบไปกันเถอะยัตเตอร์กา
Yes sir.
ถึงแล้วนั่นคือปราสาทโอซาก้าสินะ
ใช่เลยแม่ต่างจากที่ดูในทีวีเยอะเลยนะเนี่ย
ศัตรู
ใคร
ศัตรู
ศัตรู
เจอกับทหารของพวกโทโยโทมิซะแล้วนะขอรับ
แย่แล้วทำไงดี
ไม่ต้องกังวลขอรับ
จะทำอะไรล่ะครับ
เดี๋ยวรู้ขอรับทางนี้ขอรับรีบไปกันเถอะ
ครับ
โมจะมะจนกว่าฉันจะเรียกขออยู่กับยัตเตอร์กาไปก่อนนะจ๊ะ
รับทราบโกรง
โอเคจะรอที่นี่
เร็วเข้า ทางลับนี้จะพาเราไปยังห้องโถงเลย
โอ้ยไปได้แล้ว
เมื่อกี้ยังอยู่นี่เลยนะเนี่ย
ได้เลย
ไม่รู้หายไปไหน
เห็นหลังไม่ไหว
ลูกเต่าเหรอเห็นเราเราคือนกกับลูกเต่าที่บังเอิญผ่านมาอย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้อง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะโกรง
ไปไหนแล้วเนี่ย
bye bye พี่น้อง
โอ้
เคยเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านโยโด ท่านโยโด เราพบบุคคลต้องสงสัยสองคนและลูกเต่าหนึ่งลูกขี่นกประหลาดมาพร้อมกับนาโอเอะคาเนซุกุใกล้ๆกับบริเวณปราสาทนะขอรับ โอ้ยท่านหน้าตาแต่ละคนแม่แปลกจังเลยอ๋อแม่
อธิบายนี้นะครับสุภาพสตรีท่านนี้คือท่านโยโดภรรยาของโทโยโทมิฮิเดโยชิและมีบุตรชายชื่อฮิเดโยรินั่นเองครับ
คาเนสึกุเหรอแล้วยังมีใครอีก
คนพวกนั้นหนีไปแล้วขอรับ
ท่านแม่เกิดใหญ่ขึ้นเหรอหาบ
ไม่มีอะไรต้องกลัวนะจ๊ะฮิเดโยริ
งั้นเหรอขอยับงั้นผมจะได้กินลูกชิ้นปลาโต
อธิบายนี้นะครับได้ยินมาว่าฮิเดโยริชอบกินลูกชิ้นปลามากมายครับ
โอ้โห มีความสุขสุดๆไปเลยได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราในยุคอดีตแถมยังมีหนุ่มๆหล่อๆมาหลายล้อมอีกด้วยโอ้โห
ท่านโดรอนโจ
ไปแล้วแหละ
สุดหล่อของฉันสุดหล่อของฉันไปซะแล้วไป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 แล้ว
เราจะชนะทหารของโทกุกาวะได้จริงเหรอคะ
นั่นจีครับ
ไม่ต้องห่วงตัวจริงของพวกนั้นก็คือยัตเตอร์แมนยังไงล่ะ
ยัตเตอร์แมนเหรอคะ
ของเล่นเหรอครับ
น่ารำคาญจริงคุณหนูเนี่ยมันเป็นชื่อคนน่ะ ว่าแต่นายน่าคุ้นจริงๆเลยนะ จ้างเถอะนะ บุยากิทันสุรา โอ้
โอ้ยเพราะว่านายตัวหนักกันแหละถึงได้หล่นลงมาแบบนี้
ก็กินข้าวเยอะไปหน่อยนี่เนาะ
เจ้าพวกโง่เอ้ยพวกยัตเตอร์แมนเนี่ยมันโผล่มาแล้วนะรีบไปจัดการมันสิไป
อาราโฮลาซาซานิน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 อาหุม
ว้าวใช้วิชานินจาซะด้วยเก่งจังเลยนะใช้ได้ใช้ได้เอาเอ๊ะอย่ามัวแต่เล่นอยู่สิไปเร็วสิไป
ได้
แม้แต่นาโอเอะกับพวกทหารพอท่านโทโยโทมิเสียชีวิตพวกลูกน้องก็พากันหักหลังหมดโอ้ยเรื่องมันเศร้า
ท่านแม่ทำใจดีๆไว้
โอ้ นี่ท่านแม่ แค่โดนหักหลังมาแล้วนั่งซึมเศร้าอย่างนี้น่ะจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกได้ยังไง ดูอย่างฉันสิโดนหัวหน้าที่ชื่อโดกุโรเบ้ลงโทษทุกครั้งก็ยังมีชีวิตมาถึงวันนี้ได้เลยอ่ะ
โดนลงโทษเหรอคะ
เขากลัว
ตราบใดที่โดรันโจคนนี้ยังอยู่จะปกป้องท่านโยโดและเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้ได้เลย
ท่านโดรันโจ
ขอลูกชิ้นปลาอีกได้ป่ะ
โดเอ้ย
ท่านโดรอนโจลืมคำสั่งของท่านโดกุโรเบ้หรือเปล่านะ
เหมือนจะกำลังสงสารท่านโยโดที่ถูกทุกคนหักหลังอยู่เลยนะเนี่ย
เอาละเข้ามาถึงข้างในปราสาทแล้วขอรับ ท่านโยโดน่าจะอยู่ข้างบนขอรับ
พวกกระผมตั้งหากแล้ว
ที่อยู่ข้างบน
ดึงเชือกได้ทอนสุรา
อาลาโฮลาซาซาอาลาดึงนะดึง
อะไรเนี่ย ฮะ เสียงอะไรอะ
แม่ปราสาทโอซาก้าเนี่ยสร้างออกมาไม่ได้เรื่องเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักกันน้อย
หรือนี่จะเป็น
อะไรเหรอครับท่าน
ย่าดีกว่าคาดเดาไปก็มีแต่จะทำให้กังวลมากขึ้นนะขอรับ
จริงจังใจจริงอะไรไม่รู้ เฮ้ยแม่โอ้ย
ไม่เป็นไรพูดมาเถอะค่ะ
อาจจะเป็นกับดักที่กำแพงจะถล่มลงมาก็ได้นะขอรับ
ช่วยพูดให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
ช้าไปแล้วช้าไปแล้ว
สำเร็จแล้วจัดการยัตเตอร์แมนได้แล้วขอรับ
นั่นสิ
มาดูกัน
ดูเลย
จะหาเฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
ว่าแล้วกับดักจริงๆด้วยนะขอรับ
จะจริงจังไปไหนครับท่านโอเอ
นั่นสิคะ
เตอมานี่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 
เหนื่อยไหมขอรับ
โอ้ยทนทายากมากนะท่าน
ฝีมือของพวกนายนี่เอง
สวัสดีขอรับ
ลูกบอลเมจิกจากตลาดสามชุก
โจมตีด้วยโซ่ข้อกลาง
แบงแบง
วิชานินจาแยกร่าง กระจับกระจับกระจับ กระจับ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยกระยะกระแยะเมกะเปอร์เซ็นต์เลย
เสียมารยาทจังนะเด็กที่เสียมารยาทอย่างนี้ต้องสั่งสอนด้วยการจักรจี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 
นี่แน่นี่
จักรจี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 
ไอ้จังไอ้ลูกบอลเมจิกจากสามชุก
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
กระบองไฟฟ้า
อาจารย์ โอ๊ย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 
เจ็บเจ็บจริงๆเลยจ้าโอ้ไม่สู้แล้วไม่สู้โอ้ยโอ้ไม่สู้คนไปดีกว่าโอ้ยแผ่นเร็ว
แม่ยอดเยี่ยมมากครับ
เจ้าพวกนั้นคือดอรอมโบนะครับ
ตอนนี้เรารีบไปหาท่านโยโดกับท่านฮิเดโยริกันเถอะ
ขออภัยขอรับท่าน
โถเอ๋ยไม่ได้ความเลย
จะเป็นไรไหมคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ
ว้าย
เป็นไงไหมเนี่ย
ยิงเลย ตุ้มตุ้มตุ้ม
อธิบายนี้นะครับ ปีคศ 1615 กองทัพฝ่ายโทคุกาวะเริ่มโจมตีปราสาทโอซาก้าเป็นศึกตัดสินของโทคุกาวะและโทโยโทมิซึ่งโลกขนานนามว่าศึกฤดูร้อนที่โอซาก้า
โอ้ย
แย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วโอ้ยนี่นี่
พวกคนทรยศที่มาอยู่ฝ่ายโทกุกาวะบุกเข้ามาแล้ว
ท่านแม่ฮะผมกลัว
ทำยังไงดีขอรับท่านโดรันโจ
เจ้าพวกโง่เอ้ยอย่ากลัวว่าไปหน่อยเลยน่า
โดนสัน
เอาล่ะเริ่มทำตามแผนเลยดีกว่านะ
ถ้างั้น
ลาก่อนฮอป
ท่านโยโดคะ ถึงจะโดนหักหลังอีกกี่ครั้งก็ขอให้ก้าวต่อไป และสักวันก็จะเป็นวันของเรา นี่คือจิตวิญญาณของโดราโบ
โอเค
ท่านโดรอนโจพวกเราก็รีบหนีมั่งดีกว่าขอรับ
ที่นี่อันตรายนะ
พูดอะไรนะท่านโยโดไม่อยู่แล้วทีนี้สมบัติทั้งหมดก็กลายเป็นของเรานั่นเอง
เป็นยอดคนชั่วในหมู่คนชั่วเลยขอรับท่านโดรอนโจ
แหม่หัวแหลม
พอเราจัดการกองทัพโทกุกาวะแล้วก็จะได้ครอบครองสมบัติทั้งหมด
โอ้ยฮอลลาซา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเข้าไปเลย
ได้
ไปเลยไปเลย
ลุยเลยเราลุยกันเลยยี่มันเลย
โอ้ย โอ้นอน
โอ้ยนั่น
เลยน่ารำคาญ แม่ ทำกับข้าวเสร็จหรือยัง
หมูยักกี้ก็หุ่นยนต์จะได้ออกโรงนานจังเลยนะเนี่ย
ชื่อของมันก็คือเจ้าหมูอ้วนขี้เกียจยังไงล่ะขอรับไม่ว่าจะสั่งให้ทำอะไรก็ขี้เกียจไปซะทุกหมดทุกอย่าง
ตั้งแต่มาที่นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จะยังไงก็ช่างเถอะนะทำไมหุ่นยนต์ตัวนี้มันมีกลิ่นเหม็นจังเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าหุ่นยนต์มันขี้เกียจแม้กระทั่งจะไปอาบน้ำก็ได้ขอรับ
เจ้าบ้าเอ้ยเหม็นต้องใส่ฟังก์ชันให้มันเลยนี่นา
เอ้ยขี้เกียจจัง
อย่างเน่าเลย
ทำงานทำการซะ ตูดเข้าให้
โย้ยโอ้ยลูกกระดาษอ่ะ
โอ้โห มัน
เดี๋ยวก็โฆษณาแล้วพักก่อนดีกว่า
โอ้ยแป๋ว
ท่านโยโดท่านฮิเดโยริ
ระวังระวังระวัง
ท่านนาโอเอะที่นี่อันตรายรีบออกจากปราสาทกันเถอะ
ขอบคุณที่ช่วยเหลือมาตลอดนะขอรับ ท่านทั้งสองหนีไปก่อนเถอะ
แต่ว่า
แม้จะเป็นศัตรูกัน แต่ท่านโทโยโทมิก็เป็นผู้มีพระคุณของข้าน้อย ท่านทั้งสองหนีไปก่อนเถอะขอรับ เร็วเข้า
มีคุณธรรมหาซื้อได้ที่ไหนนะคุณธรรมเนี่ย เสียงนี้
ก็บอกแล้วไงว่าจะเก็บไว้ทำพรุ่งนี้
กลายเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้ว หุ่นของผู้โดรัมโบทำให้กองทหารโทกุกาวะแตก
เราต้องหยุดมันให้ได้ถ้าโทโยโทมิเป็นฝ่ายชนะประวัติศาสตร์จะเปลี่ยน
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยไม่ใช่เหรอ
แต่กันจังถ้าประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปเราก็ต้องเป็นประวัติศาสตร์ใหม่
ว้ายแบบนั้นก็แย่ดีถ้างั้นไอ้ที่อุตส่าห์ร่ำเรียนมาอย่างยากลำบากทั้งหมดก็กลายเป็นไร้ค่าหมดอะเด้ ดีและสู้เต็มที่แบบสุพรรณ
ถ้าอย่างนั้นข้าน้อยจะไปตามหาท่านโยโดต่อ
พยายามเขานะคะท่านนาโอเอะ กันจังพวกเราก็ไปจัดการพวกโดรโบ
ได้เลย โอโมจามะยัตเตอร์กราฟ
Yes sir
ไปเลย
ไปเลย
ตราบใดที่มียัตเตอร์แมน
ความชั่วร้ายในโลกจะต้องสลาย
ออกมาแล้วสินะยัตเตอร์แมนเจ้าพวกแมงเม่าปีนเข้ากองไฟฮะ
เจ้าหมูขี้เกียจเลิกนอนกลิ้งได้แล้วได้เวลาต่อสู้แล้วตุ๊ดเข้าให้
เอ้ยน่ารำคาญ
มันคว้างอะไรมาก็ไม่รู้ระวังไอ้ โอ้ย
ยัตเตอร์กราฟทำใจดีๆไว้
โอ้ I am sorry ต้องเอาจริงซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเอาจริงแกก็ทำได้นี่นาเจ้าหมูอ้วน
นี่สุดยอดเลยทำได้ดีมากบยากี้หนึ่งในโลกล่าพนักรบทูนหัวของฉันนะเก่งจริงๆไร้เทียมทานมากเลย
เตรียมใจไว้เลยกับแก
ถึงจะเป็นหมูแต่ก็จะถูกกันนะหมูปูดปูด
ตดเหม็น
แมวกลับมาสู้ต่อก็ยังมีท่าเด็ดๆอีกเยอะนะขอรับตุ๊ดเข้าให้
โกรธแล้วนะ ก็บอกว่ารำคาญไงล่ะไฟ
ฮะอันตราย โอ้ย
น่ารำคาญน่ารำคาญ
ตดอีกแน่
โหดร้าย
ทำใจดีๆไว้ยัตเตอร์กราฟ
ขอบคุณไม่จังจากจังหวัดไซตามะสาวน้อยอายุ 16 ปีและสาวม.ปลายทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเรื่องนี้ขอรับถึงเวลาช็อตเด็ดแล้ว
โอ้ยร้อนไม่อยากขยับเลย
โอ้โบยากี้ได้ทำอะไรสักอย่างข้างในเนี้ยมันร้อนจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย
โอ้โหขออภัยด้วยขอรับท่านโดรอนโจหุ่นยนต์ตัวนี้มันอ้วนก็เลยขยับตัวลำบากนะขอรับ
ทำใจดีๆเอาไว้อย่าตะกา ขุมพลังเมเกอร์จ้า
อธิบายหน่อยนะครับยัตเตอร์กราฟ พอได้รับขุมพลังเมเกอร์ก็จะเพิ่มพลังและผลิตสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งออกมา
Oh yes ฟื้นคืนชีพแล้ว This week สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งออกร่างกามา มา โลด
ดื่มข้าวน้อยไหมฮะ
คอแห้งจังเลยดื่มหน่อยดีกว่า
ดื่มเลยดื่ม
โอ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
กินเหล้าก็ต้องเมาสิขอรับจริงไหม
เมาแงมแงมเลย
เอามาอีกเซ่
เตรียมลุย ลุยเลย
เฮ้
ลูกค้าง
อธิบายดีนะครับ เมื่อขวดเหล้าน้อยๆกลายร่างเป็นลูกข่างแล้วรวมตัวกันก็จะกลายเป็นลูกข่างขนาดยักษ์พลังโจมตีสูง เจ้ากะจี้นะ
จะได้ผลแน่เลย
แบบนั้นละดีแล้ว
เพิ่มความเร็วในการเจาะ จะกระเจี๊ยบไม่ใช่ร้อน
ร้อนมากร้อนเลย
โยโย่สมบัติอย่างอื่นโดนเผาไปหมดแล้วแต่เรายังมีโดกุโร่ริงที่จิ๊กมาจากปราสาทโอซาก้าอยู่ดูนะดูสิต้องเป็นของจริงแน่ๆเลย
บุ๋ยบุ๋ยบุ๋ยของปลอมอีกแล้วเด้อ
ไม่
ดูเหมือนจะเป็นของปลอมนะ เอาแล้วนะโพสท่าแห่งชัยชนะแบบสุพรรณยัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมน
ยัตเตอร์กา
โอ้ สบาย ท่านโยโด ท่านโยโด ฮะ ท่านโยโด
นาโอเอ
ท่านโยโด ท่านฮิเดโยริ
ฮ่า เฮ้ยแย่แล้ว
ท่านนาโอเอ
ยังอยู่ข้างในนี่
ท่านนาโอเอ
ข้าน้อยไม่อาจช่วยท่านโยโดกับท่านฮิเดโยริได้
ขัดสายเงาเลย
ท่านนาโอเอ
ไม่เป็นไรขอรับ ท่านเหล่านั้นต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งได้อย่างแน่นอน
โอ้ย เฮ้ยโตเกียวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วสำเนียงสุพรรณของฉันก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วมันก็ดีจังเลยนะแบบนี้เนี่ย
แต่ว่าท่านอาโอเอะคงเสียใจมากแน่
ไอจัง
ปุ้มอยากกินลูกชิ้นปลา
สำเนียงนี้โอ๊ย
ช่วยลดราคาให้หน่อยสิ
ไม่ได้หรอกขอรับ
ไม่ได้อย่างนั้นเหรอขี้งกไปกันเถอะฮิเดโยริ
ปุ้มอยากกินลูกชิ้นปลา
อย่าบอกนะว่า
นั่นคงจะไม่ใช่ ท่านฮิเดโยรินะ
ไม่มีทางหรอกเพราะไม่ใช่เรื่องทวิภพสักหน่อย
ยัตเตอร์แมนหยุดยั้งไม่ให้ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเปลี่ยนแปลง คุณหนูๆอย่าเอาความรู้ของวันนี้ไปทำข้อสอบนะครับ จงตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์กันด้วยนะแปรงฟันก่อนนอนนะครับอย่าลืมล่ะสู้เขาฮีโร่ของเรายัตเตอร์ยัตเตอร์ยัตเตอร์แมน
毎日何したらいいかわからず過ぎてく太陽を目で追ってる頑張れって言うけど何を頑張ればいいんだ教えてくれよ何を頑張ればいいんだ。上向いて歩いとったら足元すくわれる、下向いて歩いとったら置いてけぼり食らう。ほんまクソったれな世の中でわからないことが多すぎる。答えはいつも同じですか。叫んだら叫んだら何か少しでも変わりますか。悲しい涙が多いなら心はいつも笑えばいい。あがきあがいてあがき続けてここからいつか抜け出すために叫ぶんだ。
บทลงโทษของวันนี้เด้อ
โอ้นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ที่ไหนขอรับ
ที่ไหนอะเนี่ยอุ้ยน่ากลัวนะเนี่ย
เข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้
ไอ้ในถ้วยชาเนี่ย
ตายแล้ว
พวกสูลืมคำสั่งของค่อยแล้วมัวแต่เล่นกันเพลินอยู่ในสมัยเอโดะแมนบอ แถมวันนี้ยังไม่มีเกล็ดความรู้ของโดกุจังอีกหมายความว่าจังใด
นั่นไม่ใช่ความผิดของพวกเรา
ไม่ใช่ความผิดของพวกเราแล้ว
ชาฝรั่งชาเขียวชาอูหลงมาจากที่เดียวกันต่างกันก็ตรงขั้นตอนการสกัดนะเด้อ ค่อยจะทำสมาธิดับความโกรธด้วยการค้นชาเลยเด้อ
โอ้ยอย่าคนอย่าคนโอ้ยคนใหญ่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนแล้วหมุนหมุนมากหมุน
โ
โอ้ยเวียนหัวจังเลย
โอ้ยพอแล้วครับ
กระผมจะขอลาออกขอรับ
ถ้าเอาชนะพวกยัตเตอร์แมนได้ฉันจะยอมให้นายลาออกเลย
ไม่จริงอ่ะโบยากิจะลาออกเหรอพวกเรา
โบยากี้งานสุดท้ายของนายแล้วเนาะ